السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى ورتل القرآن ترتيلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. ขอความสันติความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่กำลังให้เกียรติรับชมรายการตะลุยแดนตัจวิดทางสถานีโทรทัศน์ยะตีมทีวีทีวีศรัทธาชนอยู่ณขณะนี้นะครับกับผมมันซุสาสกุลครับนำพาตะลุยไปด้วยกันตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาที่ห้าจนถึงหกโมงเช้าร่วมตะลุยกันไปนะครับในทุกๆเช้านะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ ร่วมกัน เป็นส่วนหนึ่งนะครับกับรายการของเรานะฮะในช่วงวันเวลาที่ผ่านมางานฮาลาลบางกอกนะครับบางกอกฮาลาลสองพันยี่สิบสามที่ผ่านมาอัลฮัมดุลิลละห์ครับรู้สึกอบอุ่นมากๆนะครับได้เจอพี่น้องนะครับที่ติดตามรายการของเรานะครับมาก็มาเข้ามาทักทายนะพูดคุยกันนะครับแล้วก็มารับชมกิจกรรมต่างๆที่งานของเรานะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่ายะซากุมุลลอฮุค็อยรอนมากๆนะครับทีมงานทุกคนนะครับก็เต็มที่กับงานนะครับก็นะก็ถือว่าเหนื่อยล้าด้วยกับความอิ่มเอมด้วยกับความสุขนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับอ่านะฮะพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับแล้วก็พี่น้องที่ติดตามกันอยู่ทาง Facebook Live ก็ดีอยู่ทางทีวีก็ดีนะครับเข้าสู่โหมดปกติของเราในการทบทวนอัลกุรอานในทุกยามเช้าวันนี้เข้าสู่บทเรียนของเราอย่างรวดเร็วนะครับเข้าสู่บทเรียนของเราอย่างรวดเร็วเรามีเวลาณตรงนี้สิบห้านาทีเพื่อที่จะทำการทบทวนก่อนที่เข้าสู่เวลาละหมาดซุบฮีนะครับซูเราะห์อัลฟาติฮะห์พร้อมกันพี่น้องนะครับนะร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งนะครับตามหมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะธนาคารไทยพาณิชย์ สี่ หก แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์พร้อมกันครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ลลีน อามีนวันนี้เข้าสู่ซูเราะห์อัลลัยล์เลยนะครับนะอายะห์ที่หนึ่งถึงอายะห์ที่แปดพร้อมกันเลยครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลลัยลิอิซายัฆชา والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى صدق الله العظيم เจาะประเด็นเด็ดตัจวิดกันเลยนะครับพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับนะพี่น้องทุกๆท่านครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ รับสลามทีเดียวกันไปเลยนะฮะมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์พร้อมกันหรือยังครับพี่น้องครับพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเจาะประเด็นกันเลยนะครับ อักษรวาวฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากรหัสตัจวิดว่าปอหู ปอหูหมายถึงว่าจะต้องมีการใช้ริมฝีปากช่วยในการออกเสียงด้วยเช่นเดียวกัน อักษรริมฝีปากมีอยู่สี่ตัวฟาวาวบามีมจะสังเกตเห็นได้ว่าเราจะขยับปากเพื่อที่จะออกเสียงนะสี่ตัวอักษรตัวนี้หนึ่งในนั้นก็คืออักษรวาวแล้วก่อนที่จะออกอักษรวาวนั้นก็จะต้องทำการหูปาก เหมือนเราหอมแก้มลูกเราหอมแก้มมะเรานะ เฮ้มาชาอัลลอฮ์วาวฟัตฮะ วะ วะ วะอัม ขอไปครับ มาชาอัลลอฮ์เสียงกำลังจะตื่น วะอัม มามันบะคิลวัสตัฆนะวะวะฟัตฮะวะนะครับเอาไปต่อไปเลยนะครับ แถบสีตัจวิดสีส้มพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับที่เห็นอยู่ที่หน้าจอนะครับฮุกกลมนี้เกิดขึ้นนะครับมีการหน่วงเสียงขึ้นจมูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮุกกลมนี้เรียกว่าวาจิบุลกุนนะวาจิบุลกุนนะนะครับสังเกตไม่ยากครับมีมีสระชัดดะนะครับถ้าเราไปเจออีกหนึ่งตัวนั่นก็คือนูนนะอักษรนูนที่มีสระชัดดะกับอักษรมีมที่มีสระชัดดะ สระชัดดะคือสระแบบไหนสระฟันสามซีกเนี่ยพี่น้องแบบนี้เลยนะสระฟันสามซีกแบบนี้ นะครับนะนะวิธีการอ่านของเขาก็คืออะไรครับวิธีการอ่านของเขาก็คืออ่านขึ้นจมูกนะครับอ่านขึ้นจมูกไปเลยเหมือนเราออกเสียงคำว่าอะไรนะออ่างไม่หันอากาศมอม้าอัมนะครับค้างเสียงเอาไว้สองกระดิกนิ้ว วะอัม มาวะอัมมาอ่าประมาณนั้นเลยนะครับวาญิบุนกุนนะรหัสตัจวีดของเราก็คืออะไรครับวอสองนั่นเองวอสองวาญิบุนกุนนะหน่วงเสียงสองฮารอกัตอัลฮัมดุลิลละห์ มาชาอัลลอฮ์ อักษรมีมฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากนะครับรหัสตัจวีดก็คือปอปาอย่างเดียว ทำไมถึงปอปาอย่างเดียวเลยครับ ก็ปอปาอย่างเดียวนะครับปากบนปากล่างแตะกันเฉยๆโดยที่ไม่ต้องมีการเม้มปากใดๆทั้งสิ้นเป็นอักษรที่ออกง่ายที่สุดนะครับเพียงแค่ปิดปากแล้วก็เปิดปาก มาฮะเป็นไงครับง่ายไหมล่ะฮะอัลฮัมดุลิลละห์นะครับนะดูปากครูมันซุดให้ดีนะครับ มา มาอ่าโดยที่ไม่ต้องไปเม้มอะไรเลยนะไม่ต้องไปเม้มปากอะไรเลยนะครับเราจะไม่ออก มา มาอันนี้แรงเกินไป มาแค่นั้นพอครับผมอักษรมีมนี่ออกง่ายมากๆนะครับอักษรอักษรมีมนี่ออกง่ายมากๆเลยนะครับ บางคนบอกว่าโอ้ยทำไมอ่านอัลกุรอานทำไมมันยากเย็นเหลือเกินสาวว่ามันเหนื่อยทำไมมันเหนื่อยเลยครับเขาไป ใส่สเต็มแม็กเลยเลยครับบิสมิลละมิลละนะวะอัม มาวะอัม มามัมโอ้โห เม้มสเต็มที่เลยนะครับความเป็นธรรมชาติมันก็ไม่มีนะครับพอความเป็นธรรมชาติไม่มีตอนนี้มันก็เหนื่อยเลยครับนะพี่น้องนะ นะอัลฮัมดุลิลละห์ ถูกต้องครับคุณเยาวเรศเนี่ยเก็บรายละเอียดดีมากๆเลยนะฮะอักษรมีมเนี่ยเป็นอักษรที่อยู่ตื้นที่สุดตื้นที่สุดหมายถึงอยู่อยู่เหนือบนสุดเลย อยู่บนสุดของทุกตัวอักษรตื้นที่สุดของทุกตัวอักษรเลยนะครับอักษรมีมเพราะมันอยู่ที่ปลายปากของเรา นะมาชาอัลลอฮ์ นะอักษรมีมเหมือนกันเลยนะครับสองตัวนี้ นะครับ วะอัมมามัน บะคิละมันบะคิละมันบะคิละแถบสีตัจวิดสีม่วงนะหรือสีน้ำเงินเข้มเนี่ยนะครับนะ ฮุกมนี้เรียกว่าอิกลาบ นะอิกลาบ เปลี่ยนนูนเป็นมีมพร้อมทั้งมีการอะไรมีการหน่วงเสียงอ่าเปลี่ยนนูนให้เป็นมีมพร้อมทั้งมีการหน่วงเสียงจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับมันจะมีอะไรครับ นะ ฮุกมอิกลาบนะ เปลี่ยนนูนเป็นมีม นะครับ นูนเป็นอะไรมีมนะเปลี่ยนนูนเป็นมีมนะหน่วงเสียงสองฮารอกัต หน่วงเสียงสองฮารอกัตนะครับ นะ มันจะมีมีมตัวเล็กๆอยู่นะพี่น้องอ่าเปลี่ยนนูนเป็นมีมนะครับวิธีการอ่านก็คือปิดปากรูปแบบเดียวกับอักษรมีมเลยใช่ไหมครับปิดปากรูปรูปแบบเดียวกับอักษรมีมซึ่งอะไรครับเราไม่ต้องไปเม้มปากเยอะ มัน พอเขาบอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนจากอักษรอะไรครับนูนเป็นมีมก็เหมือนเราอ่านอะไรครับมีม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 มัมใช่ไหมมีมฟะทะมีมสุกุลมัม เนี่ยเหมือนเราอ่านคำเนี่ย มันบะคิละ นะก็ไม่มีการอะไรครับไม่มีการเม้มปากเยอะไงอ่าพอไม่มีการเม้มปากเยอะมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนนูนเป็นมีมอย่างอย่างครบระบบของมัน วะอัม วะอัม มามัน บะคิละมัน บะคิละ อ่าพอเป็นบาก็ค่อยปิดปากอักษรบาใช่ไหม วะอัม มามัน บะคิละโอเคนะครับมาชาอัลลอฮ์นะมาชาอัลลอฮ์เปลี่ยนนูนเป็นมีมนะครับหน่วงเสียงสองฮารอกัตนะครับ ไปดูตัวต่อไปอักษรบานะครับฐานเกิดอยู่ที่ปอปาปอปาก็ยังยังไม่มีการสะท้อนเสียงนะครับเพราะฉะนั้นเรายังยังไม่ใส่อะไรเรายังไม่ใส่การสะท้อนเข้าไปนะอักษรบานะครับปิดปากเปิดปากเหมือนกันเหมือนอักษรมีเมื่อสักครู่นี้แต่มีการเม้มเม้มลงไปนิดหนึ่งบะ บะนะถ้าอักษรมีมมะแต่ถ้าบา มีการกดกดปากลงไปนิดนึง บะแต่ถ้ามี มะปากบนปากล่างอยู่กันเฉยๆแตะกันเฉยๆแต่ถ้าบา บะอ่ามีการเขาเรียกว่าอ่า นี่เอ่อเม้มปากลงไปนิดหนึ่งอักษรบานะครับ วะอัม มามัน บะคิละวัสตัฆนาไปดูตัวต่อไปนะครับตัวคอ อักษรคอ ฐานเกิดอยู่ที่บอคอบอคอนั่นก็คือบนลำคอพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับมีลักษณะพอพึ่งแผงมีลักษณะพอพานพ่นลม มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์คอกัสรออะไรคี คีทำเสียงให้แผงให้ได้นะครับถ้าเสียงแผงไม่ได้นี่งานเข้าเลยนะครับ ความหมายเปลี่ยนเลยนะ วะอัม มามัน บะคีคีคอกัสรอคีมีความหนาในตัว คี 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 อ่านะครับวะอัม มามัน บะคีละวัสลามฟัตฮะละอืมไปดูตัวต่อไปเลยลามฐานเกิดอยู่ที่ปลอกงอมาชาอัลลอฮ์พี่น้องเขียนกันเข้าไป มาชาอัลลอฮ์ ปลอกงอหมายถึงปลายลิ้นจรดกลางเหงือกหรือเพดานปากด้านบน แตะกระดกลิ้นปลายลิ้นขึ้นไปละ ละ วะอัม มามัน บะคิละวัสตัฆนาอักษรวาวมาสักครู่นี้เราเจาะอะไรครับเจาะประเด็นกันไปแล้ว ใช่ไหมครับวาวก็ลากมานี่เลยปอหูอัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์ฮะ ต่อไปครับตัวซีนอย่างรวดเร็วซีนฐานเกิดอยู่ที่ชอลอชอลอหมายถึงมีการ ช่องลิ้นพอพานพ่นลม ช่องลิ้นพ่นลมอักษรซีน วัส วัสสอเสือสอสลาสอเบริสีซอโซมาได้หมดครับผมอ่ามีการพ่นลมมาตามช่องลิ้นนะครับวัส วัส วัสวัสตักนานะครับไปดูคำเฝ้าระวัง หนึ่งคำคำเฝ้าระวังในคำว่าเตานา อัลลอฮฺอักบัรคำนี้เนี่ยนะครับนะต้องระวังกันให้ดีเลยนะครับ นะออกเสียงยังไงเราไปดู ตอตา ไม่หานอากาศ งอเกนอ่านว่าไงครับ เตา นะอันดับแรกก่อนตัวตาฐานเกิดอยู่ที่ปลอคอฟอ ปลอคอฟอปลายลิ้นจรดโคนฟันนะพี่น้องนะเป็นอักษรที่อะไรด้วยพอพานพ่นลม นะ ส่วนตัวเกณฑ์ นะส่วนตัวเกณฑ์ฐานเกิดอยู่ที่ไหนฐานเกิดอยู่ที่บอคอ บอคอคืออะไรครับ บนลำคอผอพึ่งเสียงแผลง นะผอพึ่งมีมีเสียงอะไรเสียงแผงและเสียงของเขาเนี่ยหลวมนะอ่าเสียงของเขานี่หลวมนะพอพอเสียงหลวมปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่ามี มีเสียงลากออกมา เจ้า เจ้า เจ้านะวัสตักนะวัสตักนะอ่า ใครอย่าไปบอกวัสตักนะวัสตักนะนี่กลายกลายเป็นกราฟเลยนะ กลายไปเป็นฐานเกิดของกราฟกับกอฟเลยนะกอฟที่ไม่สะท้อนเสียงกับกราฟที่ไม่พ่นลมเนี่ยมันกลายเป็นไปเป็นเสียงแน่นไปเป็นตักนาตักนาไม่ถูกต้องต้องอะไรครับเจ้า เจ้านะ วะอัมมามัน บะคิลวัสตักนาเจ้าเจ้านา ประมาณนั้นนะพี่น้อง ตัวตาน่ะเสียงแน่น เห็นไหม ตัวตาเสียงอะไรเสียงแน่น นะตัวตาเสียงแน่นเขียนมองไม่เห็นนะ ตัวตาเสียงแน่น ส่วนตัวเรนเสียงอะไรครับหลวม ลายมือผมนี่อัลฮัมดุลิลลาห์นะมาชาอัลลอฮ์ ลายมือลายมือศิลปะนะครับตอนนี้น่าจะยัวเยียเลยนะครับอ้าวไปดูตัวต่อไปตัวสุดท้ายตัวนูน นูนนูนอลิฟเล็กนานะนูนนูนอลิฟนะมัดฟัตฮะนะตอบิอีรัสมีนะครับ นูนนาฐานเกิดอยู่ที่ปลอกงอนะครับแต่เสียงขึ้นจมูกหน่อยนานานะครับนะฐานเกิดเดียวกับอะไรเลยเนี่ยฐานเกิดเดียวกับ นะตัวลามเลยแต่เสียงของเขาทำไมครับเสียงของเขาขึ้นจมูกหน่อย นะจมูกนะ อืมอืมก่อนที่จะออกคำว่านาเนี่ยมันจะมีเสียงไปไปผ่านคอยชุมไปผ่านโพรงจมูกมานะ วะอัมมามัน บะคิลวัสตักนาเอาเลยครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับเดี๋ยวในช่วงที่สองของเรานะครับเดี๋ยวในช่วงที่สองของเราเรากลับมานะครับ เปิดสายให้กับพี่น้องทุกๆท่านได้ร่วมกันนะในการที่จะ แสดงความสามารถของเรานะครับในช่วงนี้ไปรับฟังเสียงอาจารย์แล้วก็ไปละหมาดซุบฮีกันก่อนครับ